สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับผมมีเครื่องเล่นเพลงขนาดเล็ก เล็กที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยนะครับ กับ fiio m5 มาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย ร้านหูฟังโฮลิไซคิดถึงหูฟังคิดถึงโฮลิไซเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อหูฟังและเครื่องเล่นเพลงคุณภาพได้จากลิงก์ที่อยู่ในเทปด้านล่างนี้นะครับผม
วันนี้ครับผมเอาเครื่องเล่นเพลงขนาดจิ๋วมาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันกับ fiio m5 มาดูกันครับว่าเป็นไงกันบ้าง ก่อนอื่นเรามาแกะกล่องเจ้า fiio m5 กันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เมื่อเปิดกล่องออกมาครับ เราก็จะเจอตัวเจ้า fiio m5 อยู่ภายในกล่องนะครับ ถอดออกมาเลย ตัวเครื่องมีขนาดเล็กเล็กจริงๆเลยนะครับ อุปกรณ์อย่างอื่นที่มีให้มาครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเคสนะครับที่เป็นตัวหนีบเสื้อ สาย USB Type C และคู่มือการใช้งานครับ ทั้งหมดจะมีประมาณนี้ครับผม มาดูในส่วนของเจ้า fiio m5 กันมั่งครับผม ตัว body ครับ เจ้า fiio m5 เนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับผม ด้านหน้าครับเป็นกระจกนะครับ ด้านหลังก็เป็นกระจกเช่นกันครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับผม เมื่อเปิดเครื่องครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนนะ กดค้างไว้ครับ ขึ้น fiio เรียบร้อยนะครับ หน้าจอ กำลังดีนะ ขนาดเท่าหน้าปัดนาฬิกาเลยนะผมว่า หน้าจอจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวปัดให้ดูนะครับ ตัวฟีเจอร์หลักๆครับ ก็จะมีเล่นเพลงนะครับผม ค้นหาไฟล์เพลงนะครับ ตัวแฟ้ม รองรับเป็น Bluetooth DAC amp ได้ด้วยนะครับผม Setup ครับ ในส่วนของการ Setup ก็จะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็กลับออกมาก่อนนะ มีบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็นับก้าวได้ด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าฟีเจอร์นี่เต็มเลยทีเดียวนะ จัดหมวดหมู่ playlist แล้วก็มาเป็นในส่วนของฟังก์ชันเดิมที่เป็นเล่นเพลงนะครับผม ด้านบนครับ ก็จะเป็นเมนูปรับเพิ่มลดแสงตรงนี้นะครับผม แล้วก็ control ในส่วนของการเล่นเพลง มาดูในส่วนของตัว control ด้านบนกันบ้างครับ ก็จะมีปุ่ม power นะครับ เพิ่มลดเสียงแล้วก็รู 3.5 สำหรับใส่หูฟัง ด้านล่างครับจะเป็น USB Type C นะครับผมกับที่เสียบ Micro SD card นะครับผม ตัวนี้ครับรองรับได้ถึง1 เอ้ย2 TB เลยนะครับผมจำไม่ผิด โอเค เรียกได้ว่าคุ้มเลยนะ เอาจริงๆตัวนี้เรียกได้ว่าเป็น Music Player แบบ Multi Function ก็ว่าได้นะ เพราะว่าลูกเล่นเขาเยอะมาก ซื้อมาตัวเดียวคุ้มเลย จริงๆนะ หลังจากที่ได้ลองใช้เจ้า fiio m5 มาสักระยะหนึ่งนะครับผม ความรู้สึกครับตัวเครื่องเนี่ยครับพกได้ง่ายมากเลยครับ ใส่ไว้ในกระเป๋าหรือเหน็บที่เสื้อก็ทำได้นะครับ และในส่วนของแบตเตอรี่ครับเรียกได้ว่าอึดจริงๆ ใช้มาตั้งแต่เช้ายันค่ำเนี่ยครับยังลดได้ไม่ถึงครึ่งเลยทีเดียว เรียกได้ว่าใช้งานได้ยาวๆครับในส่วนของการฟังเพลง ในส่วนของเรื่องเสียงครับเจ้าตัว fiio m5 เนี่ยครับหลังจากที่ได้ลองฟังมาเรียกได้ว่ารองรับการฟังเพลงได้ทุกแนวเลยทีเดียว เบสเนี่ยออกมาเป็นก้อนในระดับปานกลางนะครับผมการแยกชิ้นดนตรีทำได้อย่างดีเลยทีเดียว ในส่วนของเสียงแหลมครับให้รายละเอียดที่ดีละเอียดนะครับผมเรียกได้ว่ารองรับการฟังเพลงได้อย่างสนุกยาวๆเลยทีเดียว โดยทาง h o l i s i ครับเขาได้จัดจำหน่ายเจ้าตัว fiio m5 ไว้ในราคา 3,990 บาท ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใน description ของเทปวิดีโอนี้นะครับผม
ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการเข้ามาชมเทปการรีวิวในครั้งนี้ พบกันใหม่ครับในเทปรีวิวครั้งต่อไป มาดูกันครับว่าผมจะเอาอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้าง
อ้ออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปรีวิวในครั้งต่อไปนะครับผม พบกันใหม่ในเทปหน้าครับ สวัสดีครับ